ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้พูดถึงเรื่องเราชนะเป็นภาคที่ 3 แล้วนะฮะและภาคนี้เนี่ยผมจะทำนายเลยนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเปล่านะครับ
ก็เห็นว่ามีบางจังหวัดเขาก็ผ่อนคลายมาตรการตรงนี้มากแล้วนะคะ
กทมนะฮะเปิด 13 กิจการนะฮะแล้วก็ปิดอีก 13 กิจการเราก็จะเห็นว่าวันนี้กทมผ่อนคลายก่อนนะครับเช่นเปิดให้ร้านนวดแผนโบราณได้นะฮะสปาเปิดได้นะครับสนามกีฬาพวกฟิตเนสนะครับร้านสถานพยาบาลที่ความสวยความงามอะไรพวกนี้ ไอ้พวกต่างๆที่เป็นพวกการแข่งขันเนี่ยยังไม่ได้พวกสนามมวยพวกอะไรพวกนี้นะฮะบ่อนชนไก่อะไรพวกนี้ไม่ได้และที่สำคัญพวกที่ชอบอาบน้ำไม่เมื่อยเหนื่อยๆอย่างอาบอบนวด ปิดครับ ระหว่างที่กทมเขาแถลงนะฮะเปิดนู่นเปิดนี่นะฮะผมคิดว่ากทมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่ากทมบอกว่าการเปิดให้กินอาหารที่ร้านได้ถึง3 ทุ่มเนี่ยนะฮะการเปิดไป13อย่างที่กว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยยังให้กินอาหารอยู่ในร้านแค่3 ทุ่มอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้กทมต้องไปคิดเพิ่มนะครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีบางจังหวัดที่ advance กว่ากทมแล้วนะฮะตอนนี้สุโขทัยครับอดีตราชธานีเก่าของเราฮะเปิดร้านเหล้าร้านบาร์คาราโอเกะได้แล้วครับกินเหล้าได้แล้วเกือบจะปกติแล้วเนี่ยก็เพราะว่าจังหวัดเขาเขียวนะฮะ
ค่ะ ทีนี้พอถ้าพูดถึงเรื่องเราชนะโยก็จะถามคำถามนี้ไปจนกว่าจะถึงวันจ่ายเงินตกลงจะได้เงินสดไหมคะ
ตกลงน่าจะไม่ได้เงินสดนะครับแต่ว่าปัญหาคือว่ารัฐบาลจะดันไปอย่างนี้ได้นานแค่ไหนไม่รู้เพราะว่ามันก็มีกระแสคัดค้านกระแสต่อต้านนะฮะแล้วมันก็จะนำพาไปสู่การเป็นเรื่องการเมืองในที่สุดนะครับ
เราชนะภาค1ภาค2พูดถึงประเด็นสมาร์ทโฟนตกลงยังไงสมาร์ทโฟนกับคนที่เขาจะต้องลงทะเบียน
นี่ฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับเขาบอกว่าที่ประชาชนบอกว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะรัฐมนตรีฝั่งรัฐบาลก็ยังยืนยันว่าคนไทยส่วนมากมีสมาร์ทโฟนใช้นะครับแต่สมาร์ทโฟนเนี่ยมันอาจจะเป็นยี่ห้อแตกต่างกันไปแต่มีสมาร์ทโฟนแน่ๆเขาก็เลยยืนยันว่าหรือกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสุดท้ายก็เป็นคนกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเขาก็ได้เงินนี้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็จะให้ลงทะเบียนให้ใช่ไหมคนเขาก็ถามว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องมีสมาร์ทโฟนเพราะถ้าจะใช้แอปเป๋าตังมันต้องใช้ทั้งสมาร์ทโฟนและใช้อินเทอร์เน็ตมันถึงมีคำถามนะฮะว่าถ้าจะไปหาสมาร์ทโฟนราคาถูกมาขายให้เงินมันก็เข้านายทุนอยู่ดี จะให้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกวันเดือนละ300เงินก็เข้านายทุนอยู่ดีก็เลยมีข้อเสนออย่างนี้ว่ารัฐบาลเนี่ยช่วยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตฟรีให้เหมือนตอนแอปหมอชนะได้ไหมนะชาวบ้านเขาจะได้ใช้แอปเป๋าตังได้เสียงคัดค้านอาจจะได้เบาลงมาหน่อยนึงทำได้ไหมล่ะแต่ว่ามันก็มีคนสงสัยมากกว่านั้นอีกว่าหรือรัฐบาลไม่ยอมให้ใช้เงินสดเนี่ยเพราะรัฐบาลต้องการ Big Data ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับรัฐบาลต้องการ Big Data ว่าประชาชนจังหวัดนี้เขตนี้ซื้ออะไรกินอะไรเพื่อเป็นข้อมูลในการทำนโยบายในการเลือกตั้งครั้งหน้า ฝ่ายค้านไม่มีข้อมูลนี้นะครับมีแต่รัฐบาลมีข้อมูลนี้เขาก็แอบตั้งคำถามได้ว่าดันทุรังเพื่อจะเอา Big Data หรือเปล่า
ถ้ามันเป็นประเด็นตามที่พี่ติ่งว่าไว้แบบนี้สุดท้ายมันจะจบยังไงอะ
สุดท้ายมันก็จบด้วยการประท้วงไงฮะตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรไหมระยองจะไปกระทรวงการคลังแล้วรัฐมนตรีไม่อยู่กระทรวงแล้วครับตอนนี้ฮะคนเริ่มประท้วงนะฮะมันก็จะประท้วงฮะกลายเป็นแม่น้ำหลายสายมันจะไหลมารวมกันนะครับเนี่ยเรื่องแค่เงินสดกับแอปเป๋าตังซึ่งมันเป็นเงินก้อนเดียวที่เป็นเงินของภาษีประชาชนเนี่ยนะฮะ
งั้นขอดูตัวอย่างประเทศที่เขาเจริญแล้วอย่างอเมริกาอันเนี้ยเพิ่งได้ผู้นำใหม่เขาเยียวยายังไง
โอ้ แล้ววันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะหนุ่มคนไทยเชื้อสายอเมริกันแล้วเขาได้เงินชดเชยเยียวยาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ารอบนี้เขาได้600 เหรียญนะครับตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 18,000 รอบที่แล้วเขาได้มา 36,000 นะฮะเขาก็บอกว่าเขาได้เลยโดยที่ได้ทุกคนที่มีเพดานเรื่องรายได้ของเขาเนี่ยนะฮะไม่ต้องมาลงทะเบียนไม่ต้องมาอะไรเลยแล้วก็โชว์เช็คด้วยและไปแลกเป็นเงินสดได้
เอาแต่อเมริกาเขาก็เยียวยาเฉพาะคนรายได้ไม่เกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะพี่ติ่ง
ประเด็นก็คือมันไม่ต้องลงทะเบียนไงแล้วมันก็เกือบจะทุกคนอยู่แล้วไงครับ
ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าเราอยากจะได้เยียวยาเท่ากับคนอเมริกันเหรอ
โอ้โหเราคงไม่ได้ขนาดถึงจะเอาเยียวยาครั้งละ 18,000 30,000 40,000 นะฮะเอา 3,500 ก่อนไหมขอให้เป็นเงินสดเนี่ยเขาพูดแค่นี้ประเด็นอยู่แค่ตรงนี้ครับ
แปลว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาเยียวยาเวลาวิกฤตอย่างเงี้ยสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับผมคิดว่าเราเทพกว่าครับเพราะเรามองหลายชั้นเนี่ยฮะเรามองอย่างน้อยยิงปืนนัดเดียวต้องได้นก4ตัวฮะชั้นที่1คือเยียวยาชั้นที่2กระตุ้นให้เศรษฐกิจมันไหลวนไปหลายๆรอบนะฮะและชั้นที่3ฝึกให้มีประสบการณ์การใช้สังคมไร้เงินสดแล้วก็4ได้ Big Data ด้วยเป็นไงฮะ
วิเคราะห์มาทั้งหมดแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้คะ
คือถ้าเปรียบเทียบการเยียวยาต่างประเทศนะฮะแล้วก็การเยียวยาทั้ง2รอบ3รอบของเราเนี่ยนะฮะมันจะมองได้2เรื่อง3เรื่องด้วยกันนะครับ1ก็คือว่า เมืองนอกนั้นเขาเยียวยาเกือบทุกคนนะครับ2นะฮะเขาไม่ต้องลงทะเบียนอะไรให้วุ่นวายและ3ฮะเขารับฟังประชาชน เพราะมีปัญหาอะไรแล้วเขาต้องรับฟังและเนี่ยเป็นคีย์ที่สำคัญที่สุด
เพราะอะไรอ่ะเขาไม่ต้องการล้วงลูกข้อมูลอะไรประชาชนเขาเลยเหรอคะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามี Big Data มาก่อนที่เราจะมีบัตรประชาชน smart card แล้วเราเอามาซีล็อกอีกจริงไหมฮะ